สวัสดีครับพี่ๆชาว YouTube นะ แล้วก็พี่ๆชาวหนังสติ๊กทุกท่านที่ชอบเล่นกีฬาในหนังสติ๊กนะครับผม <coughs> เดี๋ยวนี้เราจะมาคุยกันก่อนเนาะเพราะว่ามีพี่ๆน้าๆแล้วก็มีน้องๆหลายๆท่านนะครับผม สับสน แล้วก็สงสัย ตอนนี้มันมีเขาเรียกว่าอะไรนะ กระทู้เด็ดนะที่บอกว่าเกี่ยวกับเรื่องหนังสติ๊กแล้วก็ทำให้มันเหมือนกับว่า มันเป็นวิธีการเล่นที่แปลกและแหวกแนวนะครับผม ก็เลยสงสัยว่ามันทำได้จริงหรือในการจับง่ามมือขวาแล้วก็ใช้ตาขวา เล็ง นะครับหรือในการเล่นหนังสติ๊ก ถนัดมือขวาแต่ต้องใช้มือซ้ายในการจับง่าม นะครับ ผมอธิบายไปหลายท่านแล้วทีนี้ก็ แลแย่ๆเนาะผมก็เลยเหนื่อย ก็เลยเดี๋ยวทำ YouTube นะครับผมให้กับพี่ๆนะครับทีเดียวเลยเนาะก็คือจะพยายามจะบอกรายละเอียดหลายๆอย่าง จริงๆหลักทฤษฎีนะครับไม่มีอะไรผิดนะครับผม ไม่มีอะไรถูกนะ ก็คือมันอยู่ที่ การฝึกซ้อมและการฝึกฝนของเราล้วนๆนะครับผมส่วนผมเอง ต้องบอกก่อนว่าผมก็ไม่ได้แม่นระดับเทพนะครับผมก็ เล่นตามรายการแข่งขันตามรายการทั่วไป ไม่ได้แม่นถึงขนาดเป็น เบอร์หนึ่งของเมืองไทยเนาะ <coughs> การ ส่วนภาคทฤษฎีนะ มันก็ ไม่เหมือนกับภาคปฏิบัตินะครับผม สิ่งที่เราเคยร่ำเรียนมาจะเป็นทฤษฎีแต่เรามาปฏิบัติใช้งานจริงก็เป็นไปไม่ได้นะครับผมมันจะย้อนแย้งกัน นะครับผม <coughs> หนังกระติกของเรานะครับหนังกระติกของเรา ถ้าเรายิงคือเป็นท่าเมนวลหรือว่าเป็นท่าที่เราถนัดที่สุดในการยิงบ่อยๆเดี๋ยวก็แม่นเดี๋ยวผมยกตัวอย่างในการ ผมเนี่ยถนัดมือขวาเนาะ ทีนี้ผมจะใช้มือซ้ายยิงในการจับง่ามนะครับผม ก็ยืดยิง มันจะเก้ๆกังๆนะครับมันจะเก้ๆกังๆหมดเลยนะครับผมมันจะไม่ถนัด ตรงนี้ผมจะอธิบายพี่ฟังเนาะ คือคนเราเนี่ยถนัดขวาถนัดซ้ายไม่เหมือนกันนะครับผม ก็คือบางคนเกิดมาก็ไม่ได้แบบถูกฟ้าลิขิตว่าคุณต้องถนัดซ้ายคุณต้องถนัดขวาคือฟ้าไม่ได้ลิขิตมาเนาะคือตอนเด็กๆนะถ้าใครยื่นของเล่นหรือยื่นของให้เราบ่อยๆแล้วเราใช้มือซ้ายในการหยิบจับบ่อยๆอันนี้คือหลักทฤษฎีนะ เด็กคนนั้นจะถนัดซ้าย ถ้าเด็กคนนั้นมาหัดเขียนกอไก่ขอไข่โดยมือซ้ายตลอดก็จะถนัดซ้าย แต่จะมีนักกีฬาหรือคนที่เล่นหนังสติ๊ก หลายคนเลยที่เขียนหนังสือมือขวา นะครับผมแต่เขียนหนังสือมือซ้ายไม่ได้คือเขียนหนังสือมือขวาแต่เวลาจับง่ามหนังติ๊กก็คือจะจับมือซ้ายนะครับ ยกตัวอย่างพี่อีทเนาะแกก็จะจับมือซ้ายในการยิงเพราะว่า ผมถึงบอกว่าถ้าคุณเริ่มจากมือไหนคุณจะถนัดมือนั้น แต่คุณจะมาชี้ชัดว่า ถนัดมือขวาและต้องมาจับหนังติ๊กมือซ้ายไม่ได้ ยังไงก็ไม่ได้ครับคือถ้าคนมาเล่นหนังติ๊กตั้งแต่ทีแรกจับมือขวา เขาก็จับมือขวาไปตลอด พอจับมือซ้ายเขาจะไม่ถนัดละ ส่วนตัวผมเองผมเล่นหนังติ๊กง่ามมะขามเนาะตอนเด็กๆผมจำได้นะผมก็จับมือซ้ายมาตลอด จับยิงมือซ้ายมาตลอด จนมาผมมาเล่นหนังติ๊กอีกรอบหนึ่งตอนที่เมื่อปี2ปีที่ผ่านมาผมก็จับมือขวา มันก็ติดเป็นมือขวาตลอดนะครับผมตรงนี้ก็เลยอธิบายให้ฟังว่า มันไม่จำเป็นเสมอไป ที่จะต้องแบบว่า ถนัดมือขวาและต้องมาจับมือซ้ายนะครับผม ก็คือบางคนเขียนหนังสือมือขวาทำไมเวลาคัดลายมือไม่เขียนมือซ้ายประมาณนี้ฮะมันจะย้อนแย้งกัน แล้วทีนี้ในการเล็งนะครับผม <coughs> อันนี้ผมมือขวานะมือที่ผมถนัดในการที่จะเล็งนะครับผม คือก็มีอีกกระทู้หนึ่งบอกว่า เราต้องเล็งถ้าจับ หนังสติ๊กมือขวา แล้วให้ใช้ตาขวาเล็ง จะเป็นวิธีที่ถูกต้องนะครับผม มันไม่ได้นะครับ ในการใช้งานจริงมันไม่ได้ที่จะใช้ตาขวาเล็งเพราะว่า หนังรองจะอยู่ซ้ายนะครับ หัวง่ามตาขวาเล็งที่หัวง่าม นะครับผมมันก็จะแยงเห็นไหมครับมันจะไม่เป็นเส้นตรงมันจะเป็นเส้นเฉียงแต่ถ้าพี่ฝึกยิงในระยะ5เมตรมันโอเคแล้วถ้าพี่ขยับไปที่ระยะ10เมตรพี่จะยิงไม่โดนเป้าเลย นะครับผมก็คือใช้อาศัยความคุ้นเคยเนาะ ยกตัวอย่างนะครับผมถ้าพี่จับง่ามมือขวาใช้ตาขวาเล็งนะครับผมพี่ก็ต้องเล็งอย่างนี้ นะครับผม อย่างนี้ ถึงจะถูกต้องและถูกเป้านะครับผมถ้าอย่างนี้มันไม่ได้เพราะว่ารังกระสุนนะครับถ้ามันผิดเพี้ยนนะครับมันผิดเพี้ยนไป บริเวณไหนก็แล้วแต่ มันเป็นวิถีของกระสุนที่มันจะออกไป ประมาณนี้เนาะเข้าใจตรงกันนะครับผม แล้วก็บางคนเขาบอกว่า อีกประเด็นหนึ่งนะอีกประเด็นที่3เลยก็คือ ยิงหนังกระติก ต้องลืมตาข้างไหนนะครับผม หลับตาข้างไหนบางคนลืมสองตาบางคนแค่ใช้ตาเดียวในการเล็ง ส่วนตรงนี้นะมันจะเป็นที่ความสามารถเฉพาะบุคคลเนาะส่วนตัวผมเนี่ย ทั้งหลับตาและลืมตาผมได้2 step นะครับผมบางคนยกตัวอย่างบางคน ใช้ตา ข้างเดียวนะครับหลับตาข้างหนึ่ง ก็คือประมาณนี้ จับเล็งนี้นะครับผมก็จะหลับตาขวา คือจับง่ามมือขวาหลับตาขวานะครับอย่างนี้ ถ้าบางคนจับง่ามมือซ้ายนะครับ ก็หลับตาซ้าย ประมาณนี้เพื่อเห็นแนวกระสุนนะครับผม โอเคนะครับ ประมาณนี้ แล้วถ้า บางคนเขาบอกว่าฝึกยิงสองตา ทำยังไงนะครับผมการฝึกยิงสองตาก็คือ เรามองที่หัวง่ามก่อน มองที่หัวง่าม นะครับแล้วก็มองไปที่เป้านะครับผม ก็คือ ข้างที่ตาที่เราถนัดเนี่ยมันจะโฟกัสที่หัวง่าม แล้วก็ทำให้เห็นเป้าแต่คือ step ของผมเนี่ยจะใช้การหลับตาก่อนแล้วก็มาลืมตาทีหลัง หลับตาก่อนนี้นะครับพอเราเห็นแนวยางปุ๊บเราก็ลืมตา เพราะการที่เราลืมตาเนี่ยมันจะเห็นวิถีกระสุนของเราที่พุ่งไปหาเป้า แล้วมันทำให้เราแก้ไขในนัดต่อไปได้ชัดเจนเพราะบางคนนะครับผม หลับตานะครับผมพอยิงออกไปนะครับก็ยังค่อยๆลืมตาเนี่ย ก็โอเคอยู่แต่ถ้าบางคนอยู่ๆเคยหลับตาข้างเดียวแล้วก็มายิงโดยที่เปิดตาสองข้างเลยเนี่ย มันจะเห็นเป็นภาพซ้อนหัวง่ามหัวเดียวเนี่ยจะเป็นภาพซ้อน ก็ทำว่าวิถีกระสุนเนี่ยจะไป คนละทิศทางเลยนะครับ อย่างผมแนะนำถ้าใครอยากจะลืมตาสองข้างในการเล่น หาแนว หัวง่ามก่อน คือหลับตาข้างนึงก่อนนะครับพอเห็นแล้วเนี่ยค่อยๆลืมตามาแล้วค่อยปล่อยโฟกัสกระสุนออกไป นะครับผมก็ประมาณนี้ที่ว่าพี่ๆเขาเข้ามาถามเนาะแล้วผมก็ ต้องอธิบายแล้วก็เล่าเหตุการณ์หลายๆอย่างเนาะให้ฟังเพราะว่า กีฬาหนังสติ๊กเนี่ยมันก็เปรียบเสมือนกับดนตรีนะ ดนตรีไม่ว่าจะมีโน้ตกี่พยางค์มีโน้ตกี่กระเบ็ดนะครับผม จะเล่นผิดเล่นถูก มันก็ ไม่ได้หมายความว่าคุณเล่นผิดเสมอไป มันอยู่ที่ว่าคุณเล่นเพราะหรือไม่เพราะนะครับผมบางโน้ตบางห้องคุณใส่โน้ตเข้าไปเพิ่มเมโลดี้เข้าไป มันก็ไม่ได้บอกว่าเพลงนั้นคุณเล่นผิดนะครับผมมันอยู่ที่ว่าคุณเล่นเพราะหรือไม่เพราะนะครับผมก็เหมือนกับหนังสติ๊กมันไม่มีหลักการอะไรที่ว่า เป็น fix ตายตัวนะครับผมคุณจะยิงบางคนหนังรองอยู่ที่ทัดแก้มบางคนอาจจะจับรังกระสุนแบบนี้นะครับผมบางคนอาจจะจับเหมือนปิกกีตาร์ แบบนี้นะครับผม บางคนจะยิงติ่งหูบางคนจะยิงช่วงมุมปาก ทัดแก้มอะไรประมาณนี้มันไม่ได้ fix ว่า คุณต้องยิงแบบนี้นะครับผมมันอยู่ที่การฝึกหัดของคุณว่าคุณจะเล่นแบบไหน นะครับผมบางคนยิงท่า90นะครับผมบางคน45ของผมนี่60ก็ยิงเยื้องหน่อย มันไม่มีอะไรตายตัวเสมอไปครับผม ครับโอเคครับขอบคุณครับ